มีรุ่นนี้เข้าใหม่ค่ะ
พอ พอมือด้วยนะ
ใช่ สวยๆอ่ะขยับมาหามามีหน่อย เป็นงานจกอย่างที่แม่ชอบนะคะ เป็นงานจกแบบที่แม่ แม่ มันซูมให้ดูใกล้ๆนะ เมื่อกี้มันไอ้นั่นไปเนาะ สวยมากนะคะ
หน้ากว้างนั่น
เป็นงานจก
สองเมตร
กว้างใช่กว้างแล้วก็เอ่อต่อหัวต่ออะไรคือพร้อมอ่ะผืนนี้แบบคือจบเลยอ่ะ สีสวยอยู่นะแม่ เลิศอยู่นะ แล้วก็พลิ้วๆนุ่มๆเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวให้ดูด้านใน
เป็นงานจกอันนี้ด้านหลัง
เนี่ย
เขาจกไงงานจกละเอียด อ่ะพับด้านหน้ามาโชว์ให้แม่ปอดู สวยมากอ่ะพับครึ่งให้มามิหน่อย เดี๋ยวมามิถ่ายให้แม่ปอดูก่อน <laughs> ทำหน้านะ
อ่ะก็นี่ไง
เออสวย อ่ะไหนลองทำท่าดิ อ่ะไหนข้าวแมวพุงหน่อยเร็ว แต่ผืนนี้สวยจริงๆแม่ปอ
ก็ได้ถ้าเอาจริงๆมันก็ได้
ใช่ค่ะ
เนี่ยขนาดตัวขนาดคนตัวใหญ่ๆคุมเนี่ยยังขนาดนี้เลย
ไหมแบบ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเจ้าเดียวกันกับที่เคยส่งมาขายให้ทุกครั้งอะค่ะ ที่แม่ปอรับอะของแกอะแต่ผืนเนี้ยจะเป็นเอ่อรุ่นรุ่นงานโบราณนะคะ ที่แกเก็บเอาไว้ แล้วแกเพิ่งจะดูมาให้มน ก็ลายสวยนะแม่มันมันเป็นแบบ
เนี่ยต้องหันหาแสงอย่างนี้
อืม
เนี่ยจะได้เห็นเหลือบ
ลายงาม คลาสสิก
เนี่ย
โอเค